สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ที่มีนัดกันเนาะ ก็ ชุดนี้นะคะเป็นผ้าไหมทั้งเซตเลยนะคะ เดี๋ยวมนรีวิวนะคะ เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ให้แม่ๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ได้ชมไลฟ์กันก่อนเนาะ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ เผื่อจะมาดูย้อนหลังอะค่ะ แล้วก็ท่านใดที่ติดตามชมไลฟ์หรือว่า F ในไลฟ์ไม่ทันนะคะ ก็สามารถที่จะแคปภาพหน้าจอที่ดูในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ แคปแล้วก็ทักสอบถามมาที่มนตรามหารานีได้เลยที่ชื่อเพจว่ามนตรามหารานีนะคะสำหรับชอบผ้าไหมผืนไหนหากว่ามนยกแล้วนะคะแล้วชอบถูกใจนะคะแคปมาได้เลย ชุดแรกนะคะ ชุดแรกก็จะรีวิวเป็นชุดที่มนใส่อยู่ชุดนี้นะคะ ชุดนี้เนี่ยอกเนี่ยจะได้ประมาณ 34-35 นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมนใส่เนี่ยเสื้อผ้ามนก็จะ ขออภัยนะคะ ขออภัยอกตัวนี้นะคะ จะได้อยู่ที่ประมาณ 44-45 นะคะ 44-45 ซึ่งจริงๆปกติมนใส่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณอกนะคะ ปกติมนใส่ประมาณจะอยู่ที่ประมาณ 40-42 นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะมีเนี่ยค่ะ ก็จะค่อนข้างเหลือนะคะ ตัวนี้ใส่ได้ 44-45 กางเกงนะคะ เอวเนี่ยค่ะ มนก็จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ มนใส่เหลือเห็นไหมคะ ว่ามนจะใส่เหลือ เนี่ยค่ะ ค่อนข้างเหลือ เพราะฉะนั้นเอวเนี่ยก็จะได้ประมาณ 34-35 เลยนะคะ เอวกางเกงนะคะ ได้ถึง 34-35 เนี่ยค่ะ มนใส่ก็จะจริงๆมนใส่หลวมนะคะ แต่อยากใส่รีวิวนะคะ ให้แม่ๆดูว่าทรงมันสวยนะคะ แล้วก็แพทเทิร์นการตัดเย็บของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากนะคะ ฝีตะเข็บหรือว่าฝีเข็มเนี่ยค่ะ การเดินนะคะ การเดินของเขาเนี่ยค่อนข้างเป๊ะ แล้วก็สภาพของผ้าเนี่ยค่อนข้างใหม่นะคะ มนให้เซตนี้นะคะ ได้ 95% เลยนะคะ ถึงความใหม่ นะคะ เซตนี้สวยเนี่ยค่ะ ทุกอย่างเป๊ะนะคะ ใหม่กริบมากๆเลยนะคะ กางเกงนะคะ และชุดนี้ไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีตำหนิแม้แต่จุดเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะคะ เซตนี้ขอคนหน้าอกนะคะ ประมาณ ได้ 44-45 นะคะ ได้เลย 44-45 แล้วก็เอวก็
ได้
เอวเนี่ย
มันอยู่ที่เราไงแต่บางคน
เอวแน่นอนว่าก็ประมาณ นะคะ
แต่
เนี่ยค่ะ
มา
ได้เลยนะคะ เอวค่อนข้างใหญ่พอสมควรมนว่าได้ 44-45 เลยแหละ นะคะ อกเอวสะโพกนะคะ สะโพกก็ใหญ่พอสมควรนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สวย สีออกเทาๆนะคะ เป็นสีจริงเป็นสีเทานะคะ แล้วก็เป็นงานไหมแท้นะ ตัวนี้เป็นงานไหมแท้ งานทอนะคะ สอดดิ้นเงินนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นงานทอสอดดิ้นเงินนะคะ เป็นไหมสวยๆ ผ้าไหมแท้เนาะ ต่อไป จะมีเป็นผ้าถุงนะคะ ผืนนี้ ผ้าถุงผืนนี้นะคะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ สีสวยมาก เป็นมัดหมี่ลายโบราณนะคะ ที่มนบอกว่าวันนี้จะมีงานเก่ามาเนาะ จะมีงานสีนี้นะคะ สีจริงเป็นสีปีกแมลงทับนะคะ สีเขียวปีกแมลงทับ ซึ่งของจริงสวยมากๆเลยค่ะ นะคะ ของจริงสวยมากๆ แต่ว่ามีรอยไหมกัดกันบ้างนะคะ มีรอยไหมกัดกันบ้าง แล้วก็ตรงหัวนะคะ มีเฟดๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมี แต่ว่ามนก็จะขายให้ในราคาที่เป็นราคาถูกนะคะ ที่เป็นราคาไม่แพง สีจริงนะคะ มนบอกเลยว่าเป็นเหลือบๆนะคะ เป็นเหลือบ ปีกแมลงทับ แล้วก็ตัวนี้เย็บรอบวงมาเรียบร้อยนะคะ ขนาดรอบวงประมาณ 150 เซนติเมตรนะคะ นี่เลย สีสวยมาก เป็นเขียวปีกแมลงทับเนาะ สำหรับผืนนี้ ฝากติดตามนะคะ ที่เพจมนตรามหารานี มีกางเกงสีชมพูมาตัวหนึ่ง กางเกงเนี่ยน่าจะมาจากเซตนี้เลยอะค่ะ น่าจะได้จากเซตนี้ เนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ กางเกงน่าจะมาจากเซตนี้เลย กางเกงเนี่ยเอว เนี่ยอย่างตัวเนี้ยมนอาจจะพูดผิดนะคะ ขออภัย เอวมันนะคะ ได้ประมาณ30 34 35เอวตัวนี้นะคะ ประมาณ 34 35 ส่วนหน้าอกเนี่ยประมาณ 44 45 เนี่ยค่ะ อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เอวเนี่ย เอวก็จะได้ถึง 35 เลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานไหม คืนชุดใช่ไหมลูกสักครู่นะลูกนะ
ใช่ครับ ครับ
พี่แนนดูน้องหน่อยลูก นี่ นะคะ ตัวนี้ก็งานไหมแท้เลยนะคะ ไหมสวยๆอย่างนี้เลยเนี่ย ไหมละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ไม่มีตำหนิแม้แต่จุดเดียวเหมือนกันนะคะ เป็นงานสวยมาก แล้วตัวนี้ดีมากเลยอ่ะ มีกระเป๋าเหมือนกันนะคะ ตรงช่องนี้ค่ะ เป็นกระเป๋า เนี่ยมนว่าเป็นเซตเดียวกันกับเซตนี้เลย ถ้าชอบก็รับเซตนี้ไปได้ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษ นะคะ อันนี้เป็นกางเกงไหม แต่ว่าเซตที่เป็นเซตเดียวกันนะคะ มนจะมีตัวที่มนใส่อยู่1ชุด แล้วก็มีกางเกงอันนี้
ค่ะเรียบร้อย
ต่อไป ชุดเยอะมากเลย อ๋อ มนคิดว่าเสื้อตัวนี้น่าจะมากับกางเกงสีชมพูแน่เลยเนี่ยค่ะ เป็นเสื้อนี้เลย อกได้ถึง 44 นะคะ ตัวนี้ไหมแท้นะ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลย งามมากเนี่ยค่ะ อกได้ถึง 44 แค่ยังไม่ได้รีดนะ ถ้ารีดเราจะสวยมาก นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ทอสอดดิ้นนะคะ ตัวนี้ก็ทอสอดดิ้นเงิน นะคะ ทอสอดเดินด้วยดิ้นเงิน นะคะ อัดซับกาวนะคะ ด้านในอย่างดีนะคะ อัดซับกาวด้านในอย่างดี แล้วก็มีเสริมบ่าให้ด้วยนะคะ ใช่เลย มาเป็นเซตเนี่ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
นี่ นะคะ เซตนี้น่าจะมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นไซส์นี้นะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของมีถึง2เซต มีเทาแล้วก็มีชมพูนะคะ มีเทามีชมพูเนาะ ต่อไป ผ้าไหมผืนนี้สวยมากๆเลย นี่ค่ะ ผืนนี้ทอสวยมากๆนะคะ สามกษัตริย์ นะคะ ทอสวยมากๆ สามกษัตริย์นะคะ มีทั้งหมด3ลายด้วยกันนะคะ เป็นงานมัดหมี่สามกษัตริย์นะคะ มีทั้งหมด3ลายนะคะ มี3ลายด้วยกันเลย เนี่ยค่ะ อันนี้ตัดแบบ free size นะคะ อันนี้ตัดแบบ free size เลย ดูลายนะคะ ค่อนข้างสวยมาก เป็นลายโบราณนะ ซึ่งมนบอกว่าผ้ารอบนี้ที่ได้มาเนี่ย จะเป็นลายที่สวยนะคะ คลาสสิกมากๆ เนี่ยค่ะ คุณดู อันนี้สภาพแบบว่ามนให้เป็นตีเป็นมือหนึ่งเลยนะเนี่ย เพราะว่าใหม่มากเลยอะค่ะ เนี่ย ใหม่กริบเลยนะคะ ตัวนี้ก็แทบจะไม่มีตำหนิเลย เนี่ยค่ะ ส่องก่อน เผื่อแบบลูกค้าเจอแบบ เอ้า มีตำหนินะ อะไรอีก <laughs> แทบจะไม่มีตำหนิเลยอ่ะ เนี่ย
โอ้ตอนนี้
ไม่มีตำหนิเลย สวยเนี่ยค่ะ ทอ3ลายด้วยกันเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ
หรือถ้าสมมติว่าแดบมาไปกัน
สวยมาก
ไปกันที่ก็ใส่อันนี้ก็ได้
เนาะ ถ้าชอบนะคะ ก็เดี๋ยวชมติดตามไลฟ์สดนะคะ ด้วยกันเนี่ยค่ะ นุ่งเป็นผ้าถุงสวยมากเลย แล้วก็เป็นแบบ free size นะคะ มีตะขอให้นะ ไหมแท้ ข้างในอัดซับให้อย่างนี้เลยนะคะ มีซับให้ แล้วก็ถ้าจะสำหรับคนที่เอวใหญ่ก็แค่ไปเปลี่ยนตะขอเอาอะค่ะ ขยับตะขอ นะคะ มีมัดข้างใน มีโอ้สวยค่ะ อันนี้สวยเลย เอวเนี่ยใส่ได้ ใหญ่สุดประมาณ น่าจะ40เนี่ยค่ะ สวย ตัวนี้สวยจริงๆแม่จ๋า หนูให้เลยว่าตัวนี้งาม เนี่ยค่ะ สวยจริงๆ ลายงามมาก นะคะ เนาะ ไป อีก ตัวนี้เป็น กระโปรงเป็นไหมญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นกระโปรงไหมญี่ปุ่นนะคะ เอว28ถึง30นะคะ เอวเนี่ยใส่ได้ตั้งแต่28ถึง30ไหมญี่ปุ่นของเขาเนี่ยจะมีความเงาแล้วก็เหลือบอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสวยแล้วก็มีความคงทนนะคะ มีความคงทนแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าตะขอหรือว่าหนามเตยแหวนหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะมาเกี่ยว เพราะว่าผ้าพวกนี้ค่ะมีความคงทนมาก ซึ่งจะเป็น Silk Japan นะคะ ตัวนี้คือ Silk Japan เลยนะคะ มีความเหลือบแล้วก็ค่อนข้างสวย ไหมญี่ปุ่นล็อตนี้มนได้มา2ตัวนะ มีเป็นกระโปรงแล้วก็มีเป็นเดรสสีทองอย่างเงี้ยค่ะ โคตรสวยเลย อันนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ของจริงนี่คือใหม่เอี่ยมเลย เพียงแต่ว่าไม่ได้รีดนะคะ เนื้อผ้าค่อนข้างสวยเลย นี่คือ silk ญี่ปุ่นนะ ไหมญี่ปุ่นเกรดดีๆสวยๆ งานตัดเย็บเกรดดีค่ะ งานตัดเย็บเกรดดีเลยนะคะ ตัวซิปก็เป็นซิปญี่ปุ่นนะคะ ซิปภาษาญี่ปุ่นเลยค่ะ เป็นซิปญี่ปุ่นเลย นี่คือไหมญี่ปุ่น
เราไปแต่งหน้า
นะคะไหมญี่ปุ่นสวยๆเลย แล้วเป็นลายมัดหมี่งาม เนี่ยค่ะ ลายมัดหมี่สวย ตัวนี้เป็นสีทองที่แบบทองอมส้มอะนะคะ สวยจริงๆค่ะ ถ้าชอบก็ฝากติดตามที่เพจนะคะ มนตรามหารานีของเรานะคะ ติดตามชมไลฟ์สดได้ ตัวนี้ไหม นะคะ รอบวง 150 ซมเหมือนกัน รุ่นนี้เป็นไหมโบราณนะ ที่มนเคยแจ้งว่ามนจะได้มาเนี่ยค่ะ คุณไหมโบราณสวยๆเลย แต่ต้องเข้าใจนะคะว่าผ้าโบราณเนี่ยมันจะมีเปื้อนบ้างนะคะ มีตำหนิบ้าง ก็ต้องคุยกันตรงๆว่าอาจจะมีเปื้อนบ้าง แต่ลูกค้าสามารถซักทำความสะอาดได้ ซึ่งไม่ใช่ซักทำความสะอาดไม่ได้นะคะ ลูกค้า ขนาดกว้างรอบวง 150 นะคะ เย็บวงเรียบร้อย ซึ่งสวยมากผืนนี้นะคะ แล้วข้างล่างเนี่ยค่ะ เป็นตีนจกนะคะ เป็นตีนจกทอต่อในตัว คุณดูงานนะคะ คุณดูงานเป็นงานโบราณที่สวยจริงๆเนี่ยค่ะ คุณดู นะคะ มนฝากนะคะ ติดตามที่เพจมนตรามหารานีนะคะ ก็ชอบผืนไหนนะคะ แคปไว้แล้วทักมาสอบถามที่เพจเรานะคะ ก็จะมีไลฟ์สดนะคะ ชุดผ้าไหมสวยๆ เครื่องประดับสวยๆนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ